เจริญสุขเจริญพรญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลาย และก็ผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม ทั้งหลายทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ โอกาสนี้อาตมาภาพก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายในเรื่องของมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการฉบับทางก้าวหน้า มาสื่อความหมายในเรื่องมงคลที่ สามสิบหก จิตไม่โศก ว่าด้วยเรื่องจิตไม่โศกโยม บอกว่าสัตว์ทั้งหลายแม้พญาราชสีห์ หากติดบ่วงนายพรานก็ย่อมสิ้นกำลังและอำนาจ ได้รับแต่ความทุกข์ทรมานฉันใดคนทั้งหลายแม้มีฤทธิ์อำนาจมากเพียงใด หากติดบ่วงเสน่หาก็ย่อมสิ้นฤทธิ์หมดอำนาจ มีจิตโศกเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานฉันนั้น จิตโศกคืออะไรโยม จิตโศกก็คือคำว่าโศกมาจากภาษาบาลีว่า โศกะ แปลว่าแห้ง จิตโศกจึงหมายถึงสภาพจิตที่แห้งผากเหมือนดินแห้ง ใบไม้แห้งหมดความชุ่มชื่นเนื่องจากไม่สมหวังในความรักทำให้มีการเหี่ยวแห้ง หมุน อ่า เหี่ยวแห้งหม่นไหม้นะ โหยหา โหยหาขึ้นในใจ ใจซึมเศร้าไม่อยากรับอารมณ์อื่นได้ ไม่ ไม่ ไม่อยากรับอารมณ์อื่นใด ไม่อยากทำการงานเลย เห็นไหม ถ้าใจมันเกิดโศกะคือความโศกแล้วใช่ไหม เหมือนกับภาษาบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เปมะโตชายติโสโก ความโศกเกิดจากความรัก จะเป็นรักคนสัตว์หรือสิ่งของก็ทำให้เกิดความโศกได้ทั้งนั้น แต่ที่หนักก็มักจะเป็นเรื่องของคนนะ โดยเฉพาะความรักของชายหนุ่มหญิงสาว ปกติใจของคนเราชน อ่า ของคนเรา ซนเหมือนลิงนะโยมนะ ชอบชิดโน่นชิดนี่ รับอารมณ์อย่างโน้นอย่างนี้ เดี๋ยวจะฟังเพลงเพราะๆ อ่า เดี๋ยวไม่เอาอีกแล้ว กินขนมดีกว่า กินอิ่มแล้วไม่เอานอนดีกว่า อ่า เดี๋ยวเที่ยวดีกว่า เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะ ไม่อยู่ในอารมณ์ ใด นานๆเลย แต่แปลกนะ พอใจของเราไปเจออารมณ์รักเข้าเท่านั้นแหละ มันก็ไม่ มันก็ไม่เปลี่ยนนะ อ่า ติดหนับเลย เหมือนลิงติดตังเลย ใช่ไหม พูดถึงเรื่องลิงติด ติดตังเนี่ย บางท่านอาจไม่เข้าใจ อ่า ตังก็คือยาง ไม้ที่มัน อ่า ที่เขาเอาไป เคี่ยวจนเหนียวหนับอ่ะ แล้วก็เอาไป ป้ายไว้ตามต้นไม้ตามที่ต่างๆไว้ไว้ดักนกใช่ไหม ดักสัตว์เวลาสัตว์มาเกาะก็จะติดเขาก็จะดิ้นไม่หลุดนะเขาเรียกว่าตังนะ ถึงเวลามาเจอตังถึงเวลามาเจอตังเข้ามันก็จะใช้ขาข้างหนึ่งแย่ดูตามประสาตามประสาชนนะ พอติดเนิบ ดึงไม่ขึ้นนะ ก็จะใช้ขาอีกข้างจะมาช่วยจะมาช่วยยันนะ ขาข้างหนึ่งก็ติดเนิบเข้าไปอีกติดหนับเข้าไปอีกอ่า จะใช้ขาอีกสองข้างมาช่วย ก็ติดตังหมดทั้งสี่ขา ใช้ปากช่วยดันปากก็ติดตังอีกตกลงทั้งสี่ขาและปากติดตังแน่นอน อ่าแน่นอนนะแน่นอยู่อย่างนั้นอ่ะ ดิ้นไม่หลุดรอให้คนมาจับไป นี่ลิงติดตังอันนี้เรียกว่าลิงติดตังนะ คนเราก็เหมือนกันโยม ลงได้ว่ารักแล้วก็หนุ่มรักสาวสาวรักหนุ่มก็ตาม ทีแรกก็บอกว่า ขี่ไปอย่างนั้นเองพักเดียวก็ถอนตัวไม่ออก ร้องไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวก็ไม่ลง อ่ากันเชียวละนะ คำว่าเสน่ห์ในภาษาไทยเราแปลว่าความน่ารัก แต่คำนี้มาจากภาษาบาลีว่า สิเนหะ สิเนหะแปลว่าอะไรโยมแปลว่ายางเหนียวตรงตัวเลย ถ้าใครมาบอกเราว่า แม้คนนั้นเสน่ห์แรงจังอ่า ให้รู้ตัวไว้เลยว่าแม่นั้นน่ะยางเหนียว หนับเลย อ่าอย่าไปเข้าใกล้นะเดี๋ยวติดยางเหนียวเข้าเป็นลิงติดตังและจะดิ้นไม่หลุดอ่าประมาณนี้ ตอนรักเขายังไม่เท่าไรนะแต่ว่า รักเขาแล้วเนี่ย เขาไม่เขาไม่รักเราสิอ่า หรือเมื่อหรือเมื่อความรักกลายเป็นอื่นเข้าเนี่ยหรือเขาตายจากเราไปก็ตามใจมันจะแห้งผากขึ้นมาทีเดียวแต่ก่อนเคยชอบรับอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ พอถึงตอนนี้ใครจะมาร้องเพลงให้ฟังเราก็รำคาญ จะชวนไปเที่ยวดูหนังก็รำคาญจะร้องจะรำจะเล่นอะไรก็รำคาญไปหมด ข้าวยังไม่อยากจะกินเลยใจมันแห้งผากซึมเศร้ารับอารมณ์ไม่ไหวคืออาการที่เรียกว่าจิตโศก บางคนอาจจะนึกว่า ก็แล้วถ้าความรักสมหวังก็คงไม่เป็นไรจิตไม่โศกนะ อ่าละสิอืมแต่ในความเป็นจริงนะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ มันไม่เที่ยงต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแตกดับไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้น ลงว่าใครได้รักอะไรเข้าแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคนจะเป็นสัตว์หรือสิ่งของ ก็ให้เตรียมตัวโศกเอาไว้ได้ ถ้ารักมากก็โศกมาก รักน้อยก็โศกน้อย รักหลายๆอย่างก็โศกทีหน่อย นี่เป็นอย่างนี้โบราณท่านจึงสรุปเตือนสติไว้ว่า ผู้ใดมีความรักถึงร้อยผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ ถึงร้อย ผู้ใดมีความรักถึงเก้าสิบผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงเก้าสิบ ผู้ใดมีความรักถึงแปดสิบผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงแปดสิบ ผู้ใดมีความรักถึงแปดสิบผู้นั้น อ่าสี่สิบใช่ไหมอ่าสี่สิบ แปดสิบก็ต้องสี่สิบ ผู้ใดมีความรักถึงสี่สิบผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงสี่สิบ ผู้ใดมีความรักถึงยี่สิบผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงยี่สิบผู้ใดมีความรักถึงสิบผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงสิบ ผู้ใดมีความรักถึงห้าผู้นั้นก็ต้องมีความรักมีความทุกข์ถึงห้า ผู้ใดมีความรักถึงสี่ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงสี่ ผู้ใดมีความรักถึงสามผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงสาม ผู้ใดมีความรักถึงสองผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงสอง ผู้ใดมีความรักถึงหนึ่งผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงหนึ่ง ไอ้ที่ว่าเปอร์เซ็นต์นะไอ้ที่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีแค่นั้นนะ ผู้ใดไม่มีสิ่งอันเป็นที่รักผู้นั้นก็ไม่มีความทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่มีความเศร้าโศกปราศจากกิเลสธุลี ไม่มีอุปายาสะคือความตรอมใจความกลุ้มใจ ขุททกนิกายอังคุตระนิบาตนะ โบราณท่านยังบอกว่าโบราณท่านสรุปเป็นข้อเตือนใจไว้ว่า มากรักก็มากน้ำตาหมดรักก็หมดรักก็หมดน้ำตา มากรักก็มากทุกข์หมดรักก็หมดทุกข์ ต่อไปเราฟังข้อควรปฏิบัติยังไง ผู้ที่ทำพระนิพพานให้แจ้งแล้วขณะที่ใจท่านจรดอยู่ ในพระนิพพานความรัก เข้าไปรบกวนท่านไม่ได้ ตัดรักได้ใจท่านจึงไม่แห้งไม่มีโศก พวกเราปุถุชนทั่วไปแม้ยังไม่สามารถตัดรักได้เด็ดขาด แต่ถ้ามันทำสมาธิเจริญมรณานุสติเป็นประจำเป็นประจำก็จะทำให้ความรัก มามีอิทธิพลเหนือใจเราไม่ได้มาก มีสติดีมีความเด็ดเดี่ยวก็จะมีจิต โศกน้อยกว่าคนทั่วไป อาการไม่หนักหนาสาหัสนักเพราะนึกถึงความตายแล้วทำให้ใจคลายออกจากรัก ซึ่งเป็นต้นทางของความโศกพอคิดว่าเราเองก็ต้องตายจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ เท่านี้ก็เริ่ม จะได้ชิด ความโศกความรักเริ่มหมดไปจากใจ มีสติมาพิจารณาตนเองไม่ประมาท ขวนขวายในการสร้างความดีจากนั้นตั้งใจเจริญสมาธิภาวนาเต็มที่ก็จะสามารถทำพระนิพพานให้แจ้งได้ และก็ตัดความรักตัดความโศกออกจากใจอย่างเด็ดขาดในที่สุด ต่อไปก็ข้อเตือนใจโยม ข้อเตือนใจความโศกความร่ำไรความทุกข์อันมากมายหลายอย่างนี้มีอยู่ในโลก ก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก เมื่อไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักความโศกความร่ำไรความทุกข์เหล่านี้ย่อมไม่มีโยม ผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในโลกไหนๆ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้มีความสุขปราศจากความโศก เพราะเหตุนั้น ผู้ใดปราศจากความไม่โศกอันปราศจากกิเลสธุลีแล้ว ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารใดในโลกไหนๆให้เป็นที่รักเลย อันนี้ก็ให้คติธรรมนี้โยม เพราะว่าในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามสิบหกนะ ที่พูดให้ฟัง ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เจริญพรกดติดตามทุกท่านทุกคน เจริญพร